วันนี้เอาไล่ step เลยเราจะทำอะไรบ้างเอาแบบไม่กลัวแม่พี่ไล่มาเลยหนึ่งนี่ท่อท่อเราต้องแบบ
หน้าเพลาครับ
ไอ้ยะ แล้วก็จัดไปแบบคืออันนี้มันยังไม่ตัดใช่ไหมเอาทำไงตัดอีกพี่สองเลยทำอะไรบ้างพี่
<laughs>
นี่
Remap สเต็ปใช้งานครับ
สเต็ปใช้งานพอนี่คือเพราะว่าเราไม่ได้จัดทรงเตี้ยไปหลังถนนเนาะหน้าเผาคู่ก็น่าสนใจ
เย้ เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เอามาล่ะ
เออ
อาแต่เอาดิก็จัดแล้วนะโอ้โหแต่คงไม่ต้องได้หรอก โอเคครับสวัสดีวันนี้ต้องเปิดแบบว่าสำหรับคนไม่กลัวเมียของแท้
เออกูก็ของแท้แท้หมดแหละไอ้เหี้ย
ว้ายของแท้มาแล้ววันนั้นไม่อยากจะพูดไม่ยอมถ่ายคลิปต่อใช่ไหมพี่โอ้นี่วันนี้อยู่กับ
มาถ่ายคลิปต่อที่จะถ่ายต่อ
ร้านบี เอส ท่อซิ่งหรือว่าบอมเบย์ท่อซิ่งนั่นเองวันนี้ขอสเต็ปแบบไม่กลัวเมียของแบบตัวจริงอะพี่แบบตัวจริงๆเลย
จะ
จัดให้ครับ
วันนี้เอาไล่สเต็ปเลยเราจะทำอะไรบ้างเอาแบบไม่กลัวเมียพี่ไล่มาเลยหนึ่งนี่ท่อท่อเราต้องแบบ
หน้าเพลาครับ
ไอ้ยะ
<laughs>
แล้วก็จัดไปแบบคืออันนี้มันยังไม่ตัดใช่ไหมเอาทำไงตัดอีกพี่สองเลยทำอะไรบ้างพี่ นี่
Remap สเต็ปใช้งานครับ
สเต็ปใช้งานพอนี่คือเพราะว่าเราไม่ได้จัดทรงเตี้ยไปหลังถนนเนาะเราสเต็ปใช้งานแล้วก็มีอุดิเจีย
เย้ เออ
บุรีจาทำท้ายราง
ไงทำท้ายรางด้วย
เออเหอะ
อ่ะ
พร้อมโม
พอโมเป็นไงไอ้คันโน้นบอกพี่เขาไปซื้อแบบว่าโดนกระจุยกระจายอ่ะพี่บอกว่ารถเกียร์รถออโต้อะรถเกียร์ทำห้าพันแต่ถ้าออโต้อยากสู้อะต้องหมื่นหนึ่ง
เออ เออกูทำอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงกู
เย็นเด้อไม่ต้องไม่ต้องห่วงด้วยวันนี้ได้เลยพี่จัดให้ครับน้องๆคือสเต็ปนี้เลยนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นเลยเราขอดูข้างในได้ไหมนี่คือที่นี่เขาบอกว่าท่อออกตรงไหนทำได้หมด
ได้ครับ ได้หมด
เอาแบบขึ้นมาจากฝากระโปรงได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมดอะเขาทำได้หมดอะมึงทำหรือเปล่า
ป๋าวันนั้นป๋าได้เข้ามาดูแบบได้มาเลือกเปล่า
ไม่ได้เข้าลูกค้าเยอะหมดแล้ว
เอาง่ายๆบางคนจะชอบแบบปลายไดแต่ถ้าเราออกหน้าเผาคงไม่ต้องไดมั้ง
ได้ต้องได้ใช่ไหมพี่
ให้ใครทำได้
ได้บ้างก็ได้
ได้บ้างก็ได้
ทำไม
ได้บ้างก็ได้
แล้วใครจะเห็นอะ
เอ้าเราเห็นไงเรารู้ไง เออ
ใครมันจะไปมองอ่านี่นี่จะเป็นสเต็ปแบบคือมีทุกรุ่นใช่ไหมพี่
มีทุกรุ่นครับ
มีทุกรุ่น
ออตรงออโต้รถเล็กรถอะไรได้หมดเลย
มีครับรถเก๋งมีหมดครับ
โอ้ทุก ให้มันเป็นสี่ล้อเถอะ
ครับผม
อย่าว่าเถอะถ้าหกล้อมีไหม
พอทำได้ครับ
โอ้โหนี่เอาหกล้อเราเอาอันนี้ไปใส่มอเตอร์ไซค์ไหมป่ะ
โห ทุกอย่าง โหบ้าแมวไอ้เหี้ยไม่แรงเลยอะ
เดี๋ยวไม่เอาโอเคนี่ก็เป็นอันนี้คือเครื่องพวกรีดทำท่ออย่างเงี้ยเหรอพี่
อ่า อันนี้เป็นโปรเจกต์จบครับ
อ๋อโปรเจกต์เรียนจบ
โปรเจกต์จบเหรอ นี่โปรเจกต์เรียนจบด้วยมันคือมันทำอะไรครับพี่
อ่า เครื่องกระเทาะเมล็ดเปลือกยางพาราครับ
เย
อ้าวเคียไม่ได้เกี่ยวกับท่อไอ้ไอเราก็นึกว่าเกี่ยวกับท่ออ๋อไม่เกี่ยวเดี๋ยวขอดูงานโอ้โหอันนี้คือลูกค้าสั่งอยู่แล้วหรือว่า
็ดไม่เกี่ยวเลยเหี้ย
มีมีสต็อกไว้ครับทำสต็อกไว้
มี อ๋ออันนี้คือสต็อกเยโดก็เรียกว่าคือใครมาที่นี่นี่ไม่ผิดหวังนี่นี่อีซูซุอีซูซุ
เอาเรามา อ่า เย
นี่โอ้ดักมันไอนี่มันรุ่น
็ด
สองจุดห้าเนี่ยตัวตัวฮิตนะตัวฮิตตัวฮิตตัวแรงตัวแรงก็มีหมดตัวโยตรงโตโยต้านะ
ตัวฮิตเลย
ไมตี้เอ็กก็มีครับ
ไมตี้โอ้เอ้ย
โอ้โห ต้อง
ไมตี้เอ็กอะ
เออไม่เรียกกูหน้าพาวอยู่แล้วมาเรียกกูอะไม่ต้องห่วง กูใส่ไปแล้วหน้าเพาไอเวน
เย็ดก็ประมาณนี้ประมาณนี้อ้าวเดี๋ยวคนคนจะถามว่ามีแต่ท่อเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นใช่ไหมพี่มีอีกเยอะเฮ้ยท่อคู่
เอา
หน้าเพลาคู่ครับ
เฮ้ยเอาแล้วทำไมพี่ไม่ทำท้ายท้ายคู่ให้ผมเลยอ่ะ
ไม่มีหน้าเพลาคู่ด้วย
อันนี้
ไอ้หน้าเพาเดียว
นี่อ๋อเป็นงี้อันนี้คือหน้าเพลาเดียว
แล้วมันคือสูตรอะไรอ่ะพี่
อ่ะแล้วคู่อ่ะแล้วถ้างั้นคู่มันต่างไงกับเดี่ยวอ่ะ
อ่าเสียงมันจะออกทุ้มๆมากกว่า
อ๋อจะไม่แป๊ดมากอย่างนี้เหรออ่ะแล้วแล้วเรื่องเกี่ยวกับความแรงเกี่ยวไหม
ใช่ ไม่เกี่ยวครับอันนี้ได้ได้ความสวยสวยงามแค่นั้น
เพราะมันอยู่แค่นี้เนาะ อ๋อได้ความสวยเฮ้ย
ใช่
อืม
หน้าสด
อ่ะแล้วทำไมพี่ไม่บอกผมมาว่ามีสองคู่
อันนั้น เอียงงอนงอน
รถผมก็มีนะอยากให้ดูรถรถเจ้าของร้าน
ฮะ
ใช่เหรอไหนไหนไหนขอส่องหน่อยอันนี้คือใส่แล้วใช่
นี่อ่ะไปดูดิไปดูดิ
อันนี้ผมใส่ปลายไดกู้ออกท้ายครับ
ไหมครับ เฮ้ยเย็ดไหนไหน
อ่ะแล้วพี่ไม่บอกผมตอนนั้นเออไม่มีถ้ามีกูใส่แล้วเนี่ย
ขอดูหน่อยอันนี้อันนี้คือปลายเลสธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา ดูเลย
งอนเลยดูดูสักกล้องงอนแล้ว
เว้ ย
Two thousand years later.
ไหนไหนกล้องไปเออเย็ดนี่ไง
ไหนก่อน เออ
โอ้แม่งท่อ
เย็ด
คู่ไอ้ซ่า โอ้โหท่อคู่อ่ะ
ท่อคู่อ่ะ
เสียงจะเหมือนกันครับแต่ว่าได้ความสวยงามเป็นสปอร์ตสปอร์ตขึ้น
เนี่ย เป็น อ๋อเป็นสปอร์ตสปอร์ตแต่ถ้า
อ๋อแล้วมันความแรงอ่ะพี่ความแรงอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวเพราะมันอยู่ปูปลายไง
ใช่ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวเลย
ใช่ไหมมันอยู่ปลาย
ใช่
เออ
มันมันไม่ได้ออกมาได้แต่ต้น
แต่ถ้าพี่บอกผมผมก็จัดแล้วเนี่ย
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ผมไม่รู้ว่ามีเนี่ย <laughs> เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยหน้าเผาคู่ก็น่าสนใจ เอามาล่ะ
เออ
อ่ะแต่เอาสิก็จัดแล้วนะโอ้โหแต่คงไม่ต้องได้หรอกไม่มีใครก้มไปดูหรอก
ได้ครับ
เออ
เออก็จัดแบบธรรมดาแล้วแหละโอเคออกคู่มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะทุกคนก็
ใช่
เท่อะ เท่ว่ะป๋า
กูงงเลยที่ออกคู่ไอ้สัตว์มาไงวะเนี่ย
เอาดิเป็นไงล่ะเจ๋งโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อก็คือร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ท่อ
อืม
ครับผม
ก็คือมีอะไรแต่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปดูกันโอ้โหเจ๋งว่ะ
เฮ้ยแล้วคันคันพี่ทำสเต็ปอะไรเนี่ยพี่
เออคันคันนี้โมเต็มไหมพี่
อ่า remap อย่างเดียวครับ remap มีอินเตอร์อย่างเดียว
อ่า remap อินเตอร์เฮ้ยเขาใส่อินเตอร์ด้วยนี่ทุกคนของแต่งนี่มีหมด
เดี๋ยวมีเจอด้วย เฮ้ยมึงบอกว่ามึงจะเปลี่ยนอันนี้ไม่ใช่เหรอไอ้ควาย
อะไรค้ำอ่ะ
เออ
รถสูงจะใส่ทำไมค้ำใช่ไหม
ใส่ไหมพี่พี่ว่าไง
รถสูงเขาก็ใส่กันเหรอพี่
ใส่ได้หมด
ใช่ใส่ได้หมดเฮ้ยเอาเหรอ
เออ แล้วแต่
หลบป้ายอันนี้มีแบบเขาเรียกอะไรนะพี่
remap สายฟ้าแล้วก็แบบธรรมดาครับ
แล้วถ้าหลบป้ายอ่ะหลบป้าย
ก็หลบอันนี้แหละ
ก็หลบหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมันหลบหมดอยู่แล้ว
อืม
ใช่
หลบ
เออแล้วแล้วแต่
เอ้ยส่วนคือส่วนใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งคิดดูก่อนเพราะว่ารถสูงอ่ะมันเอาไว้มันก็จะสวยกว่าไง
เออ
เออแต่ถ้าโหลดเตี้ยแบบรถซิ่งอ่ะเออนั้นต้องถอดอันนี้แล้วนี่ของแต่งเยอะคือค้ำมีหมดเลยในรถนอกรถ
ครับ ครับผม
โอ้ใส่หมดเลยนี่เนี่ยพวกรถเก๋งวะเนี่ยโอ้โหมีหมดอีกนี่ท่อเธอครบอะไรว่าเล็กๆก็มีอ่ะ
มีครับ
อืม
นี่อ่ะนี่นี่ไงอุดอุด
รกมาก อีเกียครับ
อี จี อาร์ อุดทั้งหมดเลยอยากจะอุดตรงไหนอุดอุดให้หมดไม่ต้องออกไอเสียก็อุดอุดแม่งให้หมดเลยครับ
อืม เออ เอาเอาได้หมดไปตองไฟได้ไอ้เหี้ย
เออไม่ต้องออกแล้วแต่นี้ก็จะเป็นโซนพวกท่อเดิม
ก็เดิมรถลูกค้าที่ turn มาครับ
เออ
อ๋อแล้วถามผมพี่พี่รับเถิดแล้วมันเอาไปไหนไปทำอะไร
เอาเข้าโรงงานอีกทีหนึ่งครับส่งเข้าโรงงานอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าโรงงานเอาไปทำอะไร
อ๋อ
อ๋อคือส่งคืนเข้าไปก็ว่างั้นเถอะก็
ใช่ครับ
เย้นี่มีบริการส่งด้วยนะครับผม
เออ
Lazada Shopee ครับ สั่งได้
ไอ้ย่ามีลาซา Shopee ด้วย
สั่งได้ มึงดูดิเขาเตรียมความจูนให้แล้วไหนที่เอาไว้หายเลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เตรียมพร้อมแล้วครับ
โอ้เตรียมพร้อมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าแบบว่าเอาแบบตอนนี้คือทำอะไรก่อนพี่มันต้องมีท่อก่อนไหมแล้วค่อย
เตรียมพร้อมละ
remap เนี่ยอ๋อ
ใช่ครับ
เออก็รอก่อนก็ได้
งั้นเดี๋ยว อ่ะรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเรารอเสร็จเพราะว่าถ้าถ้ามาขึ้นเงี้ยลูกค้ามามาหาพี่เนี่ยถ้าไม่มีคิวมันอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่นาทีได้พี่
อ่า ถ้าไม่มีคิวก็ประมาณชั่วโมงได้
ชั่วโมงหนึ่งจบก็คือเดี๋ยว test ให้ด้วย test ให้เรียบร้อยก็ตามนั้นโอเคเดี๋ยวสักชั่วโมงนึงเนาะวันนี้เสร็จเลยนะ
อืม
ครับผม
เอาแบบว่าไอ้คันนู้นร้องเลยนะแบบว่าท่อคู่อ่ะรับรับไปเฮ้
โอ้ ย ไม่ไหวหรอกมึงอะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันเจอตรงนี้เลยเออนี่นี่พี่เขาเขาอยากรู้เทคนิคการออกตัวรถพวกเกียร์ออโต้
เออผมถามจริงมันต้องไป
เออ
N แล้วไป D หรือเหยียบเบรกหรือหรือทิ้ง
คือ คือแบบจอดออกอ่ะเขาอยากรู้ว่าออโต้ต้องจอดไงให้แบบเย็ดอัดล้อฟรีอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ ตัว D แล้วก็เหยียบไปเลยเข้าเข้าเกียร์
หืม
D แล้วก็เหยียบ เหยียบเหยียบจมเลย
เข้าตัวดีแล้ว คือดีแล้วก็เหยียบเบรกไว้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็แบบจมไปเลยอย่างเงี้ยเหรออ๋ออันนี้เป็น
จมไปเลย ใช่ครับ
อ๋อ
เทคนิคอันนี้เทคนิคของทางร้านเออ
เทคนิค คือเหยียบเหยียบเบรกทิ้งไว้ก่อนเหรอพี่อ๋อ
ใช่ครับ
แต่แบบก็ไม่สู้ทิ้งคลัตช์อ่ะนะแบบ
มันไม่มีไอ้เหี้ย
ช่วงนี้คลัตช์ก็จะไม่ไหม้หน่อยนะ
เออ
<laughs> เออเดี๋ยวเจอกันแล้วกันโอเคดูสเต็ปท่อคู่ออกหน้าเพลา remap อุด อี จี อาร์ แล้วท้ายราง
ทำท้ายราง
เต็มขนาดนี้เนี่ยป๋า
<laughs> อะไร
ดูนะสเต็ปไม่กลัวเมียต้องอย่างนี้
เออกูก็ไม่กลัวอยู่แล้วเมียมึงไม่อยู่นี่ด้วยไอ้ควาย
เดี๋ยวๆๆไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันไป โอเคครับน้องๆตอนนี้เราก็ warp มาเสียดายวันนี้มืดแล้วดิป่าฟ้ามืดแล้ว
โอ้
วันนี้ก็แบบว่าคือเรามาร้านเย็นเกินไม่ใช่อะไรนะเรามาก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วแล้วก็ทำก็หกโมงไงนี่
เออ อันนี้ท่อออกใหม่ก็เหรอ
อันนี้ท่อใหม่
เออ
ก็ต่อมาจากเครื่องนี่ไงโผล่ขึ้นมาอย่างนี้
เย็ด
เอาแบบว่ากลัวกลัวแบบไม่ได้ยินเสียงไง
งอ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ทุกคนนี้ท่อเดิม
เออ
นี่ท่อพักคือแบบว่าเนี่ยป๋าถอดพักอันนี้ออกแล้วก็ใส่พักที่เป็นขนาดนี้กลับเข้าไปเพื่ออะไรป๋าเพื่ออะไร
อะไรพักมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ใช่ไหมพี่พี่เอาพักพักมาให้ดูสิพักพักมันเล็กกว่ากันไหม
พักผ่อนเอาพักไหนพักพักใหญ่เหรอที่ร้านมีไหมครับ
เออ ไม่มันเป็นพักแต่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นพักแต่ง
มันเป็นพักแต่ง
พักแต่งอ๋อพักแต่งงั้นอันนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ก็คือมี ที่ที่ว่าไปเลยท่อหน้าเพลาแต่คราวนี้จะบอกน้องๆว่าตอนแรกจะเอาสองรูใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
แต่อ่ะเดี๋ยวเปิดรูปดูก่อนน้องครับดูครับเฮียมันเป่าเพลาพี่เลยครับผมแล้วข้อข้อเสียมันเป็นไงถ้ามันเป่าขนาดนั้น
ต้องไปโหลดมาก่อน มันเป่าเพลามันมันจะเกิดความร้อนสะสมครับทำให้พวกซีลพวกอะไรในเพลามัน
อ๋อก็เลยเป็นคอเดียวก่อน
ร้อน ใช่ครับ
แล้ววิธีแก้อย่างนี้ก็คือโหลดรถ
โหลดรถครับ
อ่ะแล้วถ้าโหลดก็คือคือท่อคู่เนี้ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นั่นไงหาเรื่องอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> จัดทรงงั้นอันนี้มีท่อมี remap มี
ครับผม
อูดีจา
อูดีจาครับ ท้ายรางไม่ได้ทำครับ เพราะเพราะว่าเป็นรางไฟฟ้า
อ๋อมันเป็นรางไฟฟ้า
ใช่ครับ ปรับจูนโดยคอมคอมพิวเตอร์
อ๋อใช้ใช้ก็ใช้ remap นั่นแหละทำ
ใช่ครับ
เออ
อืมเป็นเป็นเป็นรุ่นใหม่
มันต้องใส่กล่องพ่วงแล้วมันต้อง
ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนนี้ไฟโชว์ไหมเนี่ยพี่
ใส่กล่อง
ไม่โชว์ครับ
อาใช่เพราะว่าวันนั้นพี่บอกว่าถ้าเกิดอุดีจาตัวใหม่อ่ะมันจะขึ้นโค้ดอ่ะแต่ถ้า remap ก็จะหายไปปิดแม่งเลยทุกอย่างอ่ะคราวนี้เดี๋ยวขอคุยข้อดีข้อเสียก่อนเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่
Okay.
เมื่อกี้ปีคำเตือนจากช่างนะอ่ะก็ต้องบอกว่าถ้าอ่ะเบิ้ลตัด
ครับ ครับผม
ห้ามตัดระนาว
ห้ามตัดแบบระนาวแบบแบบยาวๆใช่
คือแบบแช่เออเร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 อพกแน่นอน
ใช่ เรียบร้อยครับ
แน่นอนควันขาวขึ้นแน่นอนก็ก็พอประมาณดีกว่าแล้วถ้าแนะนำก็คือเปลี่ยนโบให้มัน
ใช่ ครับผม ให้มันทนบูทได้มากขึ้น
สักโบปากเท่าไหร่นะต้องต้องใบเท่าไหร่
เอาเอาเป็นโบรีโวตรงรุ่นก็ได้ครับ มี
อ๋อมีตรงรุ่นด้วยได้นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วก็อันนี้เรียบร้อยก็ดูแลกันไปในเรื่องการใช้งานแล้วถ้าว่าวเกียร์ก็มีส่วนไหม
ใช่ครับไม่ต้องแปลงอะไรเลย มีส่วนครับ
ไอ้ชงแม่งไอ้เสียงก็กูเอาโอเคเดี๋ยวมาดูเสียงกันหน่อยหน้าเพานะนี่นี่ป่ามุดดิป่ามุดดิ
<laughs> มันอยู่ที่มึงแล้วล่ะ อย่างนี้กูมุดยังไง
มุดตรงนี้ดิ
ตรงกลาง
เฮ้ยไม่มีนะตรงเนี้ยไม่มีนะโอ้เห็นปะซูมปะเห็นซูมไปดิซูมไปดิซูมอ๋อเห็นปะน้องน้องเห็นปะมืดเหรอ
มืด เออมืดมันมืดเกิน
เห็นปะ ไอ้นี่นี่ครับหนองไฟหนองไฟเห็นยัง
โนนอยู่ข้างหน้านู่นนะ
อ่าก็แบบว่าก็ไม่ได้อยู่ข้างหลังนะสตาร์ทรถกัน
เย็
เอ๊ะเป็นไงอ่ะ
ด
โอ้โหพี่
ตอนมีนิดหน่อยครับ ตอนตอนขี่ไม่มี
ใคร อ๋อที่ตกเฮ้ย
ควันมีนิดหน่อยเฮ้ยมึงให้เขาเหยียบดีกว่าพี่พี่เหยียบให้ดูหน่อยพี่
ใจเลยเอาไหนพี่ลองลองเบิ้ลตัดให้ผมดูหน่อยเชี่ยเสียวเลยสัตว์ควันออกมาขนาดนี้
เออว่าตัด
อ๋ออันนี้อ่า เล่นแบบนี้ใช่ไหมเล่นแบบนี้เอาก็คืออย่าไปแช่อ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าให้มีช่วงของเทอร์โบให้มันนั่นบ้าง
ใช่ครับ
ตกใจเลยไหมพี่บอกมีควันนิดหน่อย
อ่ะ โอ้ยเชี่ยไม่โอเคตก
นิดเดียวครับนิดเดียว ตอนขี่ไม่มีครับ
อ๋อแหมเอ้ยตกใจหมดนี่คือ
เออ
step ใช้งานนะน้องๆไม่ต้องกลัวก็เดี๋ยวไว้ไปรีวิวเดี๋ยวผมไปรีวิวให้อีกทีนึงตอนเช้าอันนี้มันมืดแล้ว
ใช่ ครับผม
ประมาณนี้ก็ใครสนใจท่อซิ่งที่ขอนแก่นหรือว่าต่างจังหวัดก็ได้ส่งหมด
ครับ ครับผม ส่งหมดครับ
มีรับประกันอะไรไหมพี่แบบนี้
อ่า ท่อซิ่งรับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ
เย็ดดง
แล้วถ้าขาดมาเปลี่ยนฟรี
ครับผม
ไอ้ย้อย
เออกูลืมถามวันนั้น
ก็แบบว่าโอเคก็ดูแลกันไปตลอดอายุการใช้งานก็ประมาณนี้อันนี้คือท่อหน้าเพลาสเต็ปไม่กลัวเมียไอ้ยะยะยะเฮ้ย
กูกูก็ไม่กลัวเมียเหมือนกัน
ใช่หรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวออกไปเจอกันสักสักเสาไปเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้โอเคต้องขอบคุณพี่มาผมวันนี้
เออ ได้เลยมาดิ เอ อ
ขอบคุณครับ
ร้าน บี เอส ท่อซิ่งนะหรือว่า
ครับ
Facebook ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ติดต่อในบอมเบย์ท่อซิ่งเลยเนาะอ่าก็ใครสนใจหรือว่า
ได้ครับ
Shopee ก็มี
Shopee Lazada
Lazada โอ้โห
ได้ครับทุกอย่าง
เขามีทุกอย่างอ่ะเออก็ติดต่อไปได้เลยนี่ประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวมันมืดแล้วไม่ได้ไปขับให้ดูน้องๆเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจัดให้ดูเนี่ยสเต็ปคนไม่กลัวเมียตั้งงี้นะป่า
เออ กูก็ไม่กลัวเมียเหมือนกันไอ้เหี้ย
เอาออกน้ำเผาแบบผมปะล่ะ
เฮ้
เอ้ยไปใครอยากให้ป่าออกน้ำเผาก็กดไลค์มาเยอะๆทุกคนเออเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วผมสวัสดีครับ
ยรอก่อน โอ้มึงใจเย็น